เย้ดีใจจังเลยนะคุณที่เราได้ลูกสาวโอ้เนี่ยทั้งสองคนเลยด้วย <laughs> ถ้างั้นฉันนอนก่อนนะคะ ต่อไปก็ดูแล คนอื่นนะคะ เป็นไงบ้างคะเนี่ยคุณยายก็ดีจ้ะ ฉันก็ดี ขอนสั้นเรื่อง วันที่แสนมีความสุข เย้ดีใจจังเลยนะคุณที่เราได้ลูกสาวโอ้เนี่ยทั้งสองคนเลยด้วย ใช่ ผมก็ดีใจ <laughs> ถ้างั้นฉันนอนก่อนนะคะ ได้เลยครับ ผ่าน ไปหนึ่งชั่วโมง ถ้างั้นฉันไปอาบน้ำก่อนนะคะ พูดค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย คุณหน้าค่ะ นี่นะคะคุณเปลี่ยนชุดได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันจะดูอยู่ข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณก็อาบน้ำไปนะคะแล้วเดี๋ยวอยู่เราอยู่ ตอนนี้ ค่ะค่ะ ถ้างั้นฉันจะพยายามดูแลคน คนไข้ให้ดีที่สุดในโลกค่ะ เสร็จใช่ไหมเชิญ เชิญใส่ชุดนอนได้เลยค่ะ นี่ค่ะวันนี้ ใส่ชุดสีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเอาอาหารเย็น เดี๋ยวคุณไปกินอาหารนะคะเดี๋ยวฉัน ไปค่ะ เดี๋ยวคุณนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> นี่อาหาร มีคนวางไว้ มาแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กินเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็รีบเข้านอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องรีบนอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ติดนะให้เดี๋ยวฉันขอเอา เรื่องของคนทั้งสองเนี่ย ไป ไปใส่จุกนมนะคะ นี่ค่ะ เรื่องของคุณทั้งสอง ถ้างั้นเชิญทานอาหารได้เลยค่ะคุณผู้หญิง ค่ะ ขอบคุณมากนะ หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันไปเก็บให้ เก็บพรุ่งนี้เอาคืนให้ดีกว่า อย่าลืมล้างแอลกอฮอล์ก่อนนอนนะคะ ฉันไม่เอาแอลกอฮอล์มาให้ค่ะ โอ้โห คนท้องนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อย่างไรเราก็ต้องสู้เนาะ เพราะโรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก ก็ต้องก็ต้องดีอยู่แล้ว โอเคค่ะ ถ้างั้นฉัน เอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชายก็ ไปนอนนอนนอน นั่งหลับก็ได้ค่ะ คุณผู้หญิงก็นอนตามสบายนะคะ อืม ไปดีกว่า อืม ต่อไปก็ดูแล คนอื่นนะคะ เป็นไงบ้างคะเนี่ยคุณยาย ก็ดีจ้ะ ฉันก็ดี แล้วคุณยายไปบ้างคะคะ ได้จ้า นี่เห็นไหมล่ะ คุณยายก็ดีแล้วใช่ไหมคะ ดีขึ้นจ้า เอ๊ะ กลูกลูกกลูกลูก ติง เฮ้โหฮ่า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  ฮ่าฮูฮูฮ่า ฮูฮู เปเร ฮูซาโซ โอ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยค่ะ คุณครับดีไหม โอเคค่ะ งั้นฉันถอดจุดนมให้ค่ะ ลูกน่ารักมากเลยค่ะคุณ ใช่ครับ คู่ของคุณควรจะได้รับเจ้านี่ค่ะ เด็กคนนี้จะได้ เด็กคนนี้ สำหรับคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย